ธรรมคือธรรมชาติ ธรรมคือการปฏิบัติหน้าที่ ในการปฏิบัติหน้าที่ของมนุษย์ ให้ถูกต้องสมบูรณ์แบบ คือมีสุขภาพกายดี แม้จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสภาพธรรมชาติ และมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล แต่สุขภาพจิตนั้นเน้นสำคัญ ที่จะต้องประคับประคองรักษาเพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว การประคับประคองดูแลรักษาจิต จึงนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เปรียบรถยนต์ กายคือตัวถัง ส่วนจิตก็คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เสียรถก็ไปไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การประคับประคองดูแลรักษาจิต สำหรับเราชาวพุทธทั้งหลาย ควรได้เทิดทูนพระคุณของพระพุทธเจ้าไว้เหนือเศียรเหนือเกล้าตลอดเวลา และตระหนักในพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระกรุณาธิคุณ สาเหตุที่ต้องเทิดทูนพระคุณของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นผู้สอนและชี้แนวทางการปฏิบัติ เพื่อความสงบสุขของสภาพจิตใจเรา การสอนเกี่ยวกับทุกขัง อนิจจัง อนัตตา หัวข้อนี้จะช่วยให้ผู้สนใจได้หยิบยกมาคิด และทำความเข้าใจ พร้อมทั้งปฏิบัติตาม แม้จะยาก แต่การคิดบ่อยๆ จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง ชัดเจน และยอมรับสภาพการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ง่าย และรวดเร็วขึ้น ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านจิตใจมากบ้าง น้อยบ้าง หากเข้าใจถึงคุณประโยชน์ของทุกขัง อนิจจัง อนัตตา จะช่วยให้เราเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต และดำเนินชีวิตได้อย่างมีอิสระประโยชน์ ไม่ยึดติดกับสิ่งใด ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม ในธรรมะของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ได้กล่าวว่า แต่ละคนมีกรรมเป็นแดนเกิด มีการเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ทุกคนเป็นไปตามกรรมในข้อนี้ ก็เป็นเช่นสอนให้เห็นการ เกิดความจริง เพื่อให้เราไม่ประมาท ให้เร่งประกอบความดีงาม ประกอบกุศลจิต เพื่อจะเป็นแนวทางปฏิบัติ นำทางบุคคลสู่ความดีงาม ความถูกต้องงดงามในชีวิต หากดีแต่เพียงว่าเกิดมาดีแล้ว หรือไม่ดีเลย ก็จิตจะไม่ทราบจะสร้างคุณงามความดีไปทำไมกัน สร้างความดีนั้นเพื่อให้เราสุขใจ ความอิ่มเอิบใจ และเป็นการสร้างความมีคุณค่าแก่ตัวเราเอง ผู้ที่ได้รับผลของการกระทำความดีงาม ผู้กระทำย่อมได้รับผลก่อนผู้อื่นเสมอ และผู้ใกล้ชิดก็จะได้รับผลแห่งการกระทำเช่นนั้นเป็นอันดับต่อมา เพราะว่าผู้ให้ผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติชอบเป็นที่รักใคร่และเป็นที่เคารพนับถือเสมอ การไม่ปฏิบัติให้อยู่ในธรรมดีงามหรือสิ่งที่ถูกต้อง จะเป็นผลให้ผู้ปฏิบัติเร่าร้อนใจ นั่งนอนไม่เป็นสุข บุคคลผู้ใกล้ชิดเราก็เดือดร้อนใจไปด้วย เพราะขึ้นชื่อว่าของร้อนก็คงไม่มีใครอยากจะเอามือมาจับ อุปมาก็เป็นเช่นนั้น ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนที่เห็นได้ในปัจจุบัน และผู้ที่ได้ปฏิบัติ จึงจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้เรามีความสุขทั้งในวันนี้พรุ่งนี้ และในอนาคต เพราะเมื่อเราทำดีแล้ว คนที่ได้รับความสุขใจก็คือเรา เราเห็นคนทำไม่ดี ถ้าเราไม่ไปสนใจเขา ปล่อยวางเขา อย่างน้อยๆก็คือเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับเขา เรามีความสุขของเราในแดนของเรา เมื่อเขามีปัญหามาปรับทุกข์ เรารับฟังและช่วยให้ความคิดได้ แต่เขาจะไปปฏิบัติหรือไม่ เราต้องปล่อยวางในจุดนั้น บางคนเมื่อมีใครมาปรึกษา เราก็ยึดติดว่าเมื่อเขาปรึกษาเราแล้ว เขาต้องไปทำตามอย่างที่เขาบอกที่เราบอกเขา อันนั้นก็คือเราไปยึดมั่นถือมั่น คนที่ทุกข์ไม่ใช่เขาแล้ว แต่เป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นอันการศึกษาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องหมั่นดูจิตของเราให้แจ่มใสอยู่เสมอ เพราะว่าทุกข์สุขเกิดที่เรา ถ้าเราจิตปล่อยวางได้ เราก็ไม่ทุกข์ไอขออ้างคุณงามความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเทอญไอขออ้างคุณงามความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเทอญ